Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมอยู่กับตัวจอ Android ตรงรุ่นจากบริษัทมิชิก้านะครับสำหรับในตัวจอ Android ตรงรุ่นรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนำเสนอก็เป็น CR-V นะครับ Gen 2 2002ถึง2007 นะครับ ในตัวนี้วิทยุที่ติดมากับรถเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่อายุประมาณเกือบเกือบ20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอที่เป็น MP3 นะครับ ไม่ค่อยจะทันสมัยเท่าไหร่ละนะครับ เราจะปัจจุบันเนี่ยเรามาเล่นตัวสมาร์ทโฟนนะครับพวก YouTube Google Map นะครับ Movie Streaming หรือว่าฟังเพลงผ่าน Streaming Music ต่างๆนะครับมากมาย ในตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีจอขนาด 9 นิ้วนะครับเป็นจอ IPS นะครับแล้วก็จะมีตัวช่องแอร์ด้านล่าง มีสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ในการทำงานของเขาเนี่ยหน้าจอเขาจะตั้งแบบนี้นะครับ เวลาแดดส่องมาปั๊บไม่ตรงเข้าจอนะครับ ก็จะให้สามารถชมได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นเนื้อจอแบบ IPS ขนาด 9 นิ้วนะครับ มีROMขนาด 32 กิกนะครับ ลงแอปได้หลายสิบแอปทีเดียว แล้วก็จะมีแรมขนาด 2 กิก สามารถแสดงผลแบบที่เขาเรียกว่า Multi Window ได้พร้อมกันนะครับ 2 จอเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถลงได้ไม่ว่าเป็นแอปพยากรณ์อากาศหรือแอปอะไรต่างๆในนี้ก็สามารถลงได้เยอะแยะทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับบริเวณด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีเฟรมนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นสีค่อนข้างจะเทานะครับเดือบดำแล้วเกือบจะเงาทีเดียวนะครับ แล้วก็เหมือนกับวัสดุเดิมของรถทุกอย่างนะครับ มีกิ๊บล็อก 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็ 7 8 นะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็ในชุดของเขาก็จะมีช่องเสียบนะครับ ด้านหลังที่เป็นช่องเสียบของตัวจอ Android นะครับ จะมีปลั๊กไฟสำเร็จรูปแบบนี้มาให้นะครับนำปลั๊กไฟสำเร็จรูปของเขาเนี่ยเสียบเข้าทางช่องนี้นะครับ แล้วก็นำสาย FM เสียบเข้าทางช่องนี้นะครับ แล้วก็นำปลั๊กของรถนะครับที่เป็นจอดท้ายยุคเดิมใน3ชุดเนี่ยเสียบเข้าทางช่องนี้ ก็จะเสียบแล้วก็ใช้ได้ทันทีนะครับง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ ในตัวจอ Android ของตัว Gen 2 นะครับ CR-V Gen 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวความสร้างความพึงพอใจอย่างสูงสุดนะครับด้วยการเพิ่มตัว video in ในกรณีที่เราต่อกับพวกตัวทีวีดิจิตอลว่าในกรณีที่เราต่อทีวีหัวหมอนให้เด็กๆชมด้านหลังก็จะมี AV out ขยายเสียงเบสให้ทุ้มนุ่มลึกนะครับไพเราะมากขึ้นด้วยการต่อ Sub out ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วพร้อมกับนั้นเนี่ยเราก็จะมีชุด Audio out นะครับหรือ RCA out ให้อีก 2 ชุดนะครับในการต่อเข้าแอมเพื่อขยายระบบลำโพงคู่หน้าแล้วก็ลำโพงคู่หลังครับ แล้วก็ในกรณีของเครื่องตัวนี้เนี่ยฮะเราโหลดแอปพลิเคชันของตัว YouTube และ Google Map มาให้เรียบร้อย ถ้าเราใช้ Google Map เนี่ยนะครับเราแค่แชร์ Wi-Fi จากมือถือของเราไปเข้าเครื่องก็ใช้ได้แล้ว ในมุมเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเน็ตนะครับ เราก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเรียกว่าแผนที่ออฟไลน์นะครับ เราทำงานผ่านตัว เสา GPS นะครับแบบนี้ครับ GPS แบบนี้หรือเสาดาวเทียมเนี่ยก็สามารถนำทางโดยไม่ต้องใช้แผนที่ที่เป็นใช้เน็ตอีกต่อไปนะครับแล้วก็ในชุด option ที่เราเสริมมาให้เนี่ยจะมีกล้องถอยหลังนะครับพร้อมปลั๊กกล้องถอยหลังแบบนี้มาให้กล้องถอยหลังมีให้เลือกแบบหลายแบบตามนี้นะครับแล้วก็มีสายไฟที่ยาวประมาณ5 เมตรใช้ได้ทันทีเลยทีเดียวครับในชุดที่ปกติเราเล่นแต่เดิมเนี่ยเราเล่นเทปหรือเล่น CD นะครับในปัจจุบันเราอาจจะมาเล่นเพลงผ่าน USB นะครับอย่างนี้หรือว่า Hard External แบบนี้นะครับในปัจจุบันเราสามารถเซฟเพลงประเภท MP3 นะครับเพลง Audio หรือเพลงประเภท Lossless นะครับพวก FLAC หรือ Wave เนี่ยใส่ในซอสพวกนี้ได้แล้วก็นำเล่นผ่านทั้งสาย USB ที่แถมมาให้1ชุดตัวนี้นะครับในสาย USB ตัวนี้เนี่ยก็จะต่อเข้าไปที่เครื่องนี้หลังจากนี้เครื่องเราสามารถจะอ่านไฟล์ lossless ได้เลยนะครับในมุมเดียวกันครับเราสามารถจะเซฟภาพยนตร์นะครับจากพวกที่เป็นไฟล์ขนาด 1080p นะครับหรือลดหลั่นลงมาจนถึง 360p เนี่ยเป็น .mp4 นะครับหรือ mp5 นะครับหรือ AVI หรือ MKV เนี่ยก็เซฟใส่เครื่องพวกนี้แล้วก็นำมาเล่นในจอ Android ได้เลยนะครับสร้างความพึงพอใจสูงสุดด้วยการต่อกับตัวกล้องหน้ารถ Android อัจฉริยะจาก Michiga NG009 ตัวนี้ครับเรามีช่อง USB แถมให้อีก1ชุดนะครับเพื่อนำไปต่อเข้าโดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟจากที่จุดบุหรี่หรือปลั๊กท้ายวิทยุนะครับบางทีก็กินแบตบางทีก็แบตหมดนะครับบางทีก็จอเสียเพราะว่าตัวกล้องตัวนี้จะไม่มีความร้อนเพราะว่าเราจะย้ายภาพเนี่ยไปไว้ที่จอ Android ตรงรุ่นตัวนี้ได้เลยนะครับแสดงภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวสถานที่เกิดเหตุเมื่อเวลาเกิดเหตุปุ๊บภาพจะล็อกเลยนะครับแล้วก็จะมีบอกวันบอกเวลาด้วยนะครับแล้วก็บอกละติจูดลองติจูดนะครับรวมทั้งเครื่องเขายังบอกเสียงเตือนต่างๆเมื่อเวลารถเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือว่ามีรถแทรกเข้ามาในเลนเนี่ยรถก็จะเกิดเสียงร้องเข้ามาติ๊ดติ๊ดติ๊ดเตือนให้เราได้สติขึ้นมานะครับสนใจรายละเอียดนะครับลองดูผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์นะครับแล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างติดตามผมมาครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับจากมิชิก้านะครับก็สามารถโทรหา PY ของเราได้ที่ 029323485 นะครับ 08452443 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone วันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนกับจอ Android ตรงรุ่นมากมายจากบริษัทมิชิก้าวันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ